ก่อนอื่นใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ให้นี้เด้อครับเด้อ สวัสดีแฟนๆลูกอีสาน Channel ครับมื้อนี้ มาพ้อกันแล้วกับผู้กอบครับในช่องลูกอีสาน Channel นะครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งสวนนะครับ สวน ขายพันธุ์ไม้นะครับ หลากหลายเลยพันธุ์ไม้ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ อันนี้นะครับเป็นบักม่วงนะครับ บักม่วงพันธุ์แก้วขมิ้นนะครับ ดกเลย นะครับ
ตัดได้ ตัดไปเกี่ยวไป
สวยงามเลยนะครับ พามาเบิ่งสวนครับมื้อนี้ นะครับ ลูกดกเลยนะครับ แก้วขมิ้นนะครับ แล้วก็สิมีอีกหลากหลายพันธุ์นะครับ
อันนั้นอันนี้
นี่ครับยังดกเลย ยังดกเลยครับ มี หลากหลายพันธุ์ครับพี่น้องครับ มีตาต้นดกๆเลย อันนี้พันธุ์หยังครับนี่
R2 จ้ะ R2 E2
R2 นะครับโอ้อันนี้พันธุ์ R2
R2 E2
R2 E2 ไม่เอาอะไร
เอานั่นไงมะม่วงเขมรอีกต้นหนึ่งกับจักรพรรดิ
เอา
จักรพรรดิกี่ต้น
ไอ้แดงแดงจักรพรรดิบ่
จ้ะแดงจักรพรรดิ จักรพรรดิจ้ะ เอาไหม
เอาสิ
เอากี่ต้น แดง
เอาต้น
เอาต้นหนึ่งเนาะ จ้ะแล้ว
โอ้ลูกใหญ่ครับ R2 E2 ก็มีพันธุ์ใหม่นะครับ หลากหลายเลยนะครับ เดี๋ยว ซื้อสวนนะครับ เดี๋ยวก็สิบอกนะครับ อันนี้อยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับ เส้นทางบรบือกะเข้ามาแวะชมได้นะครับ เป็นที่ละล้านตาเลยครับ สวยครับ แก้วขมิ้น อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันอีก แดงแดงม่วงม่วงนี่เพิ่นมะม่วงอีหลีครับ ครับก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับทั้งแดงจักรพรรดิมั่งอะไรมั่ง นะครับ อันนี้ก็มะม่วงอีก หนึ่งสายพันธุ์นะครับ นี่เขาจะเอิ้นมะม่วงนะครับ สวยๆกันทั้งนั้นเลย ก็สิมีหลากหลายสายพันธุ์ครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นกัน อันนี้คือ เพิ่นขาย หลายสายพันธุ์นะครับ นะฮะ ดกๆทั้งนั้นเลยนะครับ ผู้ใดสนใจก็มาติดต่อ กับเพิ่นได้นะครับ ดกเลยทีเดียวครับพี่น้องครับ บ่แม่นดกเล่นๆเลย นะครับ นะครับโอ้ดกหลายนะครับแล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ครับเดี๋ยวพาชมเรื่อยๆนะครับเนาะ ครับอันนี้ก็เป็น
อันนี้พันหยังของพี่
อีกพันธุ์หนึ่ง โชคไพบูลย์นะครับ
พันหยัง
โชคไพบูลย์นะครับ
ต้นเท่าไหร่นะ แต่มามึงนี่
ใหญ่แห้งครับพี่น้องครับ โคตรใหญ่เลยอ่ะ
แสบลองเลยสุด
นี่แหละครับ ใหญ่แห้ง โชคไพบูลย์นะครับ หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ ครับบ่แม่นธรรมดาเลย เบิ่งจาก มือผมนะครับ โอ้อลังอีหลีครับ เนี่ยโชคไพบูลย์ โอเค อันนี้ก็เป็นอีกพันหนึ่งนะครับอีกพันหนึ่งกะ นี่นะครับมะม่วง นะครับเจ้าของใจดีมากนะครับ อยู่แถวๆบารบือนะครับ ร้านเพิ่นก็เป็นทวีโชคนะครับพันไม้ นะครับเดี๋ยวก็ สิได้ให้ติดตามกันเนาะพี่น้องครับ ก็โอเคไปก่อนอันนี้เอามาให้เบิ่งแต่บักม่วงกันครับ สวยๆงามหลากหลายพันเลยทีเดียวโอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ